สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสรุปหนังสือมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นการ หยิบเอาหนังสือที่ซื้อมาดองไว้นะครับ เอามาสรุป ไล่อ่านนะครับ และสรุปเอาไว้เก็บเป็นประเด็นนะนะเหมือนกับว่า อย่างน้อยมันก็ ทำให้เราได้อ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วก็ เพื่อจะได้ค่าหนังสือคืนนะครับ <laughs> นี่เป็นตั้งความตั้งใจผมนะแล้วก็ มันก็เป็นการทำให้เราไม่ปล่อยเวลาว่างให้ เปล่าประโยชน์นะผมเป็นคนที่มีปัญหาหนึ่งคือ พอมีเวลาว่างยิ่งมันฟุ้งซ่านครับฟุ้งซ่านแล้วก็จิตตกไม่เป็นไรนะฮะต้องต้องหาอะไรทำที่มันเป็นประโยชน์ ที่มันเป็นงานถึงจะ มีชีวิตอย่างมีความสุขได้นะฮะ ก็เลย ช่วงนี้ก็หาหนังสือมาสรุปให้ท่านฟังแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะเล่มนี้ผมก็ได้ชื่อว่า Ego is the Enemy นะครับตัวคุณคือศัตรูนะครับ ผมสรุปได้สิบประเด็นนะต้องออกตัวแบบ แมนๆก่อนนะว่าผม ไปเอาไอเดียมาจาก Twitter นะครับที่เขาสรุปมานะ <laughs> ก็เอามา เอามาแปลแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับก็แปลด้วยใช้ Google Translate ง่ายๆนะครับที่ Twitter เขามีให้นะ ได้ไปสิบข้ออย่างนี้นะครับจะได้ รวบรัดนะครับหนึ่งก็บอกว่า ศัตรูที่เลวร้ายที่สุด ของคุณนั้นมันอาศัยอยู่ในตัวคุณนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องของอีโก้ครับก็ว่าอีโก้แหละก็คือศัตรูตัวร้ายสุด ก็คืออยู่ในตัวเราครับไม่ว่าจะเป็น ความภูมิใจนะครับความภูมิใจเนี่ยอัตตานะฮะ มันทำให้เราหลงผิด เชื่อมั่นเกินไปแล้วก็ ส่งผลให้เราทำในสิ่งที่ผิดๆนะครับแล้วก็ได้รับผลกรรมที่ไม่ควรได้รับนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า อันตรายของอีโก้ที่เป็นศัตรูนะของเรา อีโก้คือความคิดอะครับพูดง่ายๆนะความคิด มันเป็นเหมือนงูพิษ ในใจเราเลยผม เป็นคนหนึ่งแหละที่อย่างที่บอกไปคือ <coughs> อยู่เฉยไม่ได้ครับ อยู่ว่างอยู่ว่างไม่ได้ถ้าว่างเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยไอ้ความคิดไอ้อีโก้มาละมากระแทกกระทันให้ผมเป็นคนที่ เลวทันทีฮะผมต้องพยายามหางานทำจะได้ไม่เลวนะฮะ สอง เขาบอกว่าคุณต้อง บริหารจัดการความภาคภูมิใจของคุณครับ พรายความภูมิใจก็คืออีโก้นะฮะ ทันทีที่คุณรู้ว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวนะอวดดีและภูมิใจ คุณควรที่จะ กระตุกและเตือนตัวเองนะครับว่าให้หยุดซะ ให้หยุดอวดดีซะนะฮะ อย่าได้ภูมิใจอย่าเหลิงเกินไปครับนะฮะเพราะว่า เอ่อคืออีโก้มันชอบทำให้เราอวด อวดดีครับอวดดีแล้วก็ ดึงดูด ความสนใจต้องการให้คนอื่นมาสนใจคุณครับซึ่ง ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งน่ารังเกียจนะฮะ ยิ่ง เป็นคนที่ดูไม่ดีนะครับดังนั้นหยุดนะฮะ แทนที่จะให้คนอื่นแคร์คุณเปลี่ยนไปเป็น แคร์คนอื่นแทนครับทำให้คนอื่น มีอีโก้สูงขึ้นแทนครับจะดีกว่านะฮะ สาม pride นะ pride tell you talk อีโก้ความภูมิใจอ่ะ อันนี้เขาแปลว่าเป็นความจองหองเว้ยความจองหองก็อีโก้นะครับบอกให้คุณพูดครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนบอกให้คุณฟังครับนี่เป็นความต่างนะ คือความจองหองก็เป็นอีโก้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนคือการไร้อีโก้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าความต่างนะ อีโก้สนับสนุนให้คุณยกตนข่มท่านครับแล้วก็ยึด คุณค่าของคุณ คุณค่าคุณค่าจอมปลอมนะ ให้มันแบบ โดดเด่นขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเขามองคุณในแง่ลบได้นะฮะ ในทางกลับกันนะความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจะบอกคุณว่าการรับฟังคนอื่น การยกให้คนอื่นเหนือกว่านั้น มันสำคัญมากกว่าเพียงใดนะดังนั้นนะ ถ้าอยากลดอีโก้นะครับลดความภาคภูมิใจลดพลังอีโก้นั้น จง ฟังมากกว่าพูดครับ ชัดเจนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบคนที่ พูดเยอะคนชอบอวดนะครับ ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอนะคนที่พูดเก่งชอบอวดเนี่ย มักจะอยู่ด้วยใกล้ไม่ได้ครับมัน <laughs> ฟังไม่เข้าหูเดินหนีดีกว่านะนี่เป็นสิ่งที่ ด้านตรงข้ามของคนที่ไม่ชอบคนมีอีโก้สักเท่าไหร่นะครับ สี่คุณต้องเป็นนักเรียนครับ อีโก้นั้น ก็คือเป็นตัวแทนของความเป็นน้ำ เต็มแก้วครับมันบอกว่าคุณอย่าฟังใครเลย มันบอกให้คุณอย่าได้เรียนรู้เลยคุณเก่งแล้วคุณหยุดเติบโตแล้วนะ พวกเนี้ยใช้ได้การเทรดนะฮะคือถ้าคุณเล่นหุ้นขาดทุนแล้วเนี่ยพอใครมาบอกคุณ ว่าเอ้ยคุณมีความผิดพลาดตรงนู้นตรงนี้คุณ เถียงทันทีนั่น ชัดเจนว่าอีโก้ครับ จริงๆมีทุกคนนะครับผมเองเนี่ยที่ ไม่ชอบคนมีอีโก้จัดตัวเองก็อีโก้โคตรแข็งแรงกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีนะฮะ คุณต้องกล้าด่าตัวเองไว้ก่อนครับด่าตัวเองนะถ้าถ้าอยากจะเก่งขึ้นคุณต้องเปิดใจว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องเรียนรู้ฮะ จุดเริ่มต้นของการเปิดใจเรียนรู้นะ จงเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว จงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนครับนะฮะ ห้า ถ้าอยากลดอีโก้นะครับ ถ้าอยากลดอีโก้ ลดอัตตา คุณต้อง ช่วยให้ผู้คนกลายเป็นสุดยอดครับ เป็น great ฮะ คืออีโก้เราจะ ต้องการดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวครับ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าคุณอยากลดอีโก้ คุณต้อง พยายามที่จะผลักดันคนอื่น คือผลัก พลังทุกอย่างไปหาคนอื่นนะครับ ให้เขายิ่งใหญ่แทน ยิ่งยิ่งยิ่งเราเอ่อยิ่งเราส่งเสริมให้คนอื่นเขาเขาดีขึ้นเขา เขาดีขึ้นเขาเขายิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ มันก็ยิ่งทำให้อีโก้เราลดลงนะ มัน มันเป็นสิ่งที่ถ้าอยากลดคุณต้อง ปลดปล่อยครับนะฮะพูดง่ายๆนะครับ อ่าก็หกอย่ากลัวที่จะ take the low position ครับ คือ take the low position เนี่ย ถ้าแปลทาง Google Translate เพราะ อย่ากลัวที่จะรับตำแหน่งที่ต่ำผมว่ามันแปลกๆนะ อารมณ์ประมาณผมผมตีความนะมันน่าจะเป็นประมาณว่า อย่ากลัวที่จะบินต่ำอ่ะ <coughs> บางคนเนี่ย ต้องการบินสูงให้คุณเห็นใช่ไหมแต่บินต่ำคือหลบเรดาร์ครับนะอย่ากลัวที่จะทำตัวหลบเรดาร์หน่อยฮะเพราะว่าอะไรครับ เอ่อถ้าคุณพยายามที่จะอวดอ้างอวดเก่งหรือว่าต้องการจะ show off เนี่ยนะ พอคุณได้คุณก็จะเหลิงนะพอคุณไม่ได้ คุณก็จะทุกข์ใจนะฮะ คุณจะเจ็บใจคุณจะ เสียดายคุณจะเสียใจและคุณจะเจ็บปวดซึ่งมันแปลกมากครับ คนที่มีอีโก้จัดมันเป็นเหมือนไบโพล่านะฮะจริงๆนะผมว่านะคือ ต้องการให้คนอื่นชื่นชมใช่ไหมพอได้มาก็เหลิงแต่พอไม่ได้ก็ ร้องไห้ฟูมฟายครับมันมันตลกมันน่าสมเพชมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ย ต้อง ต้องปรับตัวนะต้องเปิดใจนะเออจริงๆแล้วโลกนี้มัน แต่มันก็ยากเนาะ บางคนเกิดมาเพื่อที่จะ คือเขามีธาตุธาตุพื้นฐานเป็นพวกอีโก้จัดอยู่แล้วมันก็ สันสันดานมันแก้ยากอะเนาะว่าไหม ไม่รู้ทำไงแต่ว่า พวกนี้ก็ต้อง ต้องเปิดใจเรียนผมผมเดานะคุณต้องเปิดใจเรียนรู้แต่การเปิดใจเรียนรู้เนี่ย คุณต้องเจอครูครับเจอครูที่คุณศรัทธาแล้วเขาบอกให้คุณเชื่อนะคนอีโก้จัดเนี่ย มักจะเป็นคนที่พอ พอ ศรัทธาใครเนี่ย จะฟังทุกอย่างครับนี่ที่ผมเจอนะดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปเจอครูที่สอนคุณ คนที่ศรัทธาแล้วก็สอนคุณให้ให้ตระหนักรู้เรื่องนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะแต่ถ้า ใครใครสักคนที่เขาไม่เชื่อนะครับมาบอกมาสอนนะเรียบร้อยครับไม่ฟังนะไม่ฟังแล้วแถมจะด่ากลับด้วยซ้ำไปนะฮะ เจ็ด อย่าดูถูกคนอื่นครับ เพราะว่าการดูถูกคนอื่นนั้นจะทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่เหนือคุณนะฮะ คุณค่าของทุกคนไม่อยู่กับความมั่งคั่งตำแหน่งหรือที่การงานนะครับ คือการดูถูกคนอื่นมันก็เป็นการนะครับ ยกตนข่มท่านไง เหยียบคนอื่นขึ้นเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ มันก็น่ารังเกียจอะนะน่ารังเกียจแถม ไม่มีใครชอบหรอก นะไม่มีใครชอบให้คนอื่นดูถูกใช่ไหม คือมัน ทุกคน ล้วนแต่เอ่อเรียกว่าอะไร ต้องการ ล้วนมีพรายล้วนมีมีศักดิ์ศรีของตัวเองครับ การดูถูกคนอื่นก็เหมือนเราไปเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเขาอะแล้วเขาจะไม่เขาจะไม่โกรธเหรอไม่มีครับอาจจะอาจจะเจอคนที่แบบเขาเขาไม่แคร์เขาก็ เขาก็ไม่ไม่สนใจเขาก็ไม่โกรธแต่ว่า สักพักอะครับต้องโดนเนี่ยให้ได้ครับต้องโดนจนได้ถ้าคุณไปเหยียบย่ำใครแล้วบางคนเขาอาจจะไม่พูดแต่ เขาแค้นยาวนะครับแค้นยาวแล้วก็ รอเวลานะครับที่จะกระทืบคุณคืนนะ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะการที่เราดูถูกชาวบ้านนะครับ แปด อีโก้พรากเราจากเป้าหมายสูงสุดของเราครับคือ อีโก้แบบเนี้ยมัน เปรียบเทียบง่ายๆคือเรา ไม่พอครับเราโลภครับ เราอหังการนะเวลาเออเขาเรียกว่า over confidence น่ะเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่คุณได้ในตอนเนี้ยสำเร็จในตอนเนี้ยความสำเร็จในตอนนี้ที่คุณได้มาโอ้มันก็ยิ่งใหญ่แต่คุณยังไม่พออ่ะ พอยังไม่พอแล้วคุณอยากได้อีกแต่แต่ประเด็นคือ คุณไม่ไหวอ่ะคุณเข็นไม่ขึ้นแล้วกลายเป็นว่า พังครับมันคล้ายกับ อ่าสมมุตินะคุณ เล่นหุ้นมันก็เหมือนเวฟอ่ะนะใช่ไหม อ่าความดีสุดของคุณคือความความแบบ ความสมบูรณ์แบบคุณอยู่ที่เวฟสามเนี่ยแต่ว่าคุณไม่พอใจคุณแบบ ต้องการขายหุ้นเวฟห้าแล้วพอแต่พอราคาหุ้นไปจริงคุณโลภอย่างนี้อีกแล้วมันก็กลับตัวมันจบรอบมาแล้วคุณก็เจ๊งอ่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า อัตอีโก้หรืออัตตาเนี่ยพรากเราจากเป้าหมายสูงสุดเราครับแต่ที่จะได้สิ่งดีที่สุดก็กลายเป็นว่า ไม่ได้เลยประมาณนี้นะฮะ ข้อเก้าครับอัตตาฆ่าสิ่งที่เรารักก็คือว่าอีโก้มันจะฆ่าคนที่เขารักเราครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่รายรอบเราครับคือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขารักเรานะ ความสัมพันธ์ของเราครอบครัวเราเนี่ย ยิ่งมีอีโก้เราก็ยิ่งมีแบบวิธีการในการตอบสนองในการแบบ อยู่ร่วมกับเขาในแบบที่ ไม่เห็นหัวใช่ไหมคุณไม่เห็นหัวคุณดูถูกเนี่ย คุณปฏิบัติในแบบที่แย่ๆก็ทำให้ คนที่เขา รักเราอะครับเขาก็ ผิดหวังเสียใจและอาจจะไม่ ไม่มีความรู้สึกที่ดีกับเราเหมือนเคยก็ได้นะฮะนี่อันตรายมากนะครับ ผมก็เคยเป็นนะ <laughs> วันนี้นะ ก็แย่เหมือนผมคนเลวนะ สิบ อัตตา เป็นน้องสาวที่ชั่วร้ายของความสำเร็จและความล้มเหลว Ego is the wicked sister of success and failure ครับ ก็คือ ไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือล้มเหลวนั้น จะมีอัตตา เป็นเบื้องหลังเสมอนะครับ แม้ว่าเราจะเป็นเพียงความทะเยอทะยานและความฝัน อัตตาก็ยังอยู่ตรงนั้นครับ ทุกครั้งไม่ว่าจะสำเร็จล้มเหลว อัตตาก็จะเป็น ตัวเบื้องหลังครับ ทะ <coughs> เยอทะยานและความฝัน อัตตาก็เป็นตัวเป็นจุดเริ่มต้นเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะครับ รับผิดชอบแล้วก็อดทน ทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายครับ อย่าปล่อยให้อีโก้เข้ามาขวางทางนะครับ อีโก้มีมีข้อดีนะ คือบอกว่า อีโก้มันก็ทำให้เรามีความ มุ่งมั่น และก็ต่อสู้ คืออีโก้จะทำให้เราเริ่มต้น กล้าที่จะนับหนึ่ง เพื่อที่จะไปถึงสิบอะครับ แต่อีโก้ก็จะทำให้เราตกจากสิบลงมาหนึ่งได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ มันก็เป็นเหมือนกับสมบัติที่ล้ำค่า แล้วมันก็จะกลายเป็นศัตรู ที่ เลวร้ายได้เช่นกัน อีโก้ต้อง พวกนี้ผมว่ามัน มันอยู่กับว่าเราต้องเจอเจอวัฏจักรมันนะครับ เออวัฏจักรตกต่ำสุดแล้วก็ เห็นอีโก้เป็นเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็วัฏจักรสูงสุด คุณก็จะเห็นว่าอีโก้มันก็เป็นศัตรู ผมว่าถ้าคุณผ่านได้สักรอบหนึ่งเนี่ย จากนั้นคุณจะเข้าใจมันมากขึ้นครับ พวกนี้มันสอนกันไม่ได้นะ ผมว่านะ นี่เป็นไอเดียคร่าวๆนะ สรุป สิบ ประเด็นจากหนังสือ Ego is the Enemy นะครับ เล่มนี้ดีนะครับ แนะนำให้ซื้อมาอ่านนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ